สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันในรายการเชิญสแตกพะนะ <laughs> ใน EP ที่5แล้วเด้ข้าวเดียว EP ที่5แล้วพี่น้องนะครับมื้อนี้มีเมนูเด็ด เด็ดบ่เด็ด ถ้าเบิ่งกันว่าเมนูหยังนะครับ เว้าแล้วน้ำลายแตกไป เอ้า พบพ้อกัน ว่าแต่สิข่อยสิลงยังไงล่ะบาดนี่โอ้ยนี่เป็นไหนมาเปิดสูงซะเปิดให้เปิดขาดเอาหยับ เฮ้ย เปิดอยู่เทิงฟ้าผมยังไงกูยังสิลงได้
โดดลงรถ
มาพี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับเมนูเด็ด ตำป่าผีป่าหลอก กับหมูป่ากรอบทอดแซ่บๆ <laughs> มาวันนี้ บรรยากาศเฮา มาฐานลีน้ำท่วมคกอยู่แล้วบาดนี้ เอาพริกมาครับ ตามอายุไข โอ้ยผู้ใดหันฉากขึ้นมาไล่นี่ มาเย็กพริกแหน่
บ่พอติ
บ่พ่อบ่พ่อ มา นี่ละ รสสุดจัดประหลัดบอก สุดยอดเลยพี่น้อง พริกแล้วกันตามด้วยบะฮุ่ง อ่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ดูนะ น้ำก็กำลังมาฝนก็ลิ่นนะครับบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ท่านแซกโน่นแต่ <laughs> ว่างๆมาเที่ยวเด้อ ท่านแซก สุดยอดเลย กูเพิ่งรุ่นน้ำเขาหก <laughs> เฮ้ยนายพี่น้อง ยอดเลย เขือเทศ ได้หลายๆ ได้หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บักเน่าพี่น้องบักเน่า เน่าได้นี่ เอา
หยัง
ไม่ยังเพียงสั่นบาดนี่ บ้านเรียนกลมพี่น้องเอ้ยมวนแห้ง
เอาหน้าวันนั้นพ่ออยู่ติ
บัวบัวบัว
อะไรอีกบ้านี่
เนี่ยตัวเละไปแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศห้อง ฝนกระตกคลิปก็อยากถ่ายเฮ้ยแต่แนวไหนทีมงานก็ได้ บ่ถ่ายก็บ่ได้พี่น้องเขาสิบ่จ่ายเงินเดือน เขาแก้โรงน้ำสิบ่จ่ายเงินเดือนบังคับแห้ง บังคับไป เอาลงไปคักมา บ่เฮ็ดให้ก็บ่ได้ เงินเดือนสิบ่จ่าย
เอาผมน่าใส่แล้วว่าแม่นผี
ใส่เอกมันบ่แซ่บเนาะ ได้หลายตัวได้หลายแซ่บหลาย อ๋อ <laughs> มาแล้วพี่น้องผงนัวมาแล้วผงนัว ได้หลายแซ่บหลาย ได้หน่อยแซ่บหน่อยก็ละโอ้ย ป้าที่โทษ มัดจีบ โอดใส่น้ำเล็กน้อย เอาวามเสียบ โอ้ย มันพกปิวนี่ห้าเลยได้นี่ พี่น้อง มองดีๆมีมันก็บ่พาข่อยไปไทย ยักษ์มันพาข่อยมาไทยอีหยัง ว่ามันเลือกคักแล้วว่าสันเด้มองนี่ บรรยากาศบ้านๆพี่น้อง บรรยากาศเช่าไห้เช่าหน้า อ๋อ นี่แหละครับ แซ่บตายบ่เอาเรื่องเฮ้ยใส่อีกให้เหมือนรถเนาะ
ใส่เบิดรวด
อ๋อ ตามคำเรียกร้องพี่น้อง เอ้ย กูน่ะพุ่งจาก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 อยู่ ยอดเลย มัดจีบพี่น้องเอ้ย ข้าวโพด อ๋อ ตามด้วยผักพี่น้อง สมกับ ตำมาละเมนูตำใส่สุยางคือยังรายการว่านั่นแหละครับตำปลาผีปลาหลอก ทอดกรอบหมูปลา <laughs> แซ่บคัก เฮ้ยจนล้นครก ตำมึงได้มันยังกี่เข่ากัน
ว่าเต็มโคก โอ้ไปจิตตวงอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้
การแนวนัว
ปลาแดกปลาล่าขาดบ่ได้ ปลาแดกตายัง
แต่ลิงแบกกุ้ง
ว้าวแฟนพันธุ์แท้ สามซ้อนพ่อ ครับปลาแดกพ่อแล้ว โอ้ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ คือเก่าพี่น้องรสดี <laughs> ไปว่าแล้ว เนียนแนวบ่ล่ะ ลองมึงเด้อบ่เสียผม ตำหุ่งใส่รสดี แซ่บหมดจีบพี่น้อง บนพ่อไหมวะ
แต่เบิดรวดอ่ะ
อ๋อ หมดเลย เฮ้ย ตะไน ว่าอีโต ยั่ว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 
โอ้หอมตัวละ
หอมวะ
หอมหอม
ว่าโต จะเปิดร้านอาหารบ่เฮา ตัวเจียงโภชนา
ผมจะเปิดอยู่
เฮ้ยฟังกระสือร้านรถพี่น้อง เอาบ้านนี้ จิ้มมังก่อนนะ เป็นไหน
แซ่บ
แซ่บ
เพื่อนครับผม
สแต็กครับผม มาพี่น้อง แล้วบ้านนี้ ว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่แซ่บบ่ เอาซิม
นำเลยดิ
นำมึงตัว ไข่ปิ้งจังนี่ หมูกรอบพี่น้อง
แซ่บ
กินน้องหญิงแท้ ลองให้งำ ฮะ มาเหมือนกัน น้ำจิ้ม จิ้มหมูกรอบไหม โอ้ยน้ำแซ่บ นี่มึง อ๋อ เนี่ยครับจับ อ่ะ เจ๊งห้วยนะเฮา น้ำเจ๊งห้วยพี่น้องลองข้อกัน บรรยากาศ ยอดแห้ง หมูกรอบมั้ง แซ่บครับ เอาใกล้ๆนี่ว่าเขาไม่เห็น แซ่บครับ หมูกรอบมันเหรอ
ได้เฮ็ดคือแซ่บแต่ว่า
โอ้ แซ่บพักจนน้ำตาแตก โอ้ ปาด ตำหุ้งไหม ตำหุ้งไหนมาเสียบผักเนี่ย มึงไปโยนไข่ใส่เต่าท่านมาสิ โอ้ยบอกให้ไปต้มไข่พี่น้องมึงมันเอาไข่ไปโยนใส่เต่าท่าน
เราเรื่องแซ่บ
มาแซ่บแห้ง บรรยากาศท้องในท้องหน้า กลางสายฝนพี่น้อง นี่ น้ำฝนตกมัดขึ้น พักแง่ แซ่บครับแซ่บเนี่ยอีสานบ้านเฮา กินแบบอีสาน อยู่แบบอีสาน อีหยังกับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาบ่ได้ดอกพี่น้อง ไปอยู่ เมืองกรุงก็บ่ได้สแตกแซ่บๆแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ก็บ่มี แม่นบ่
แม่น นี่ชวนเรากินอยู่
สแตกอย่างเดียวบักฮานี่ เบิ่งเอารมณ์พี่น้องสแตกคักบ่คัก หมูกรอบ ผู้สนับสนุนหลักเป็นทางการ น้ำดื่มออมนี่ กินแล้วว่าเป็นนี้ <laughs> อย่าลืมนะพี่น้อง กดไลค์กดกระดิ่งกดซับตะไคร้ใบมะกรูดใส่ข่า ใส่ให้มันครบ ฝากติดตามรายการ เชิญสแตกพะนะ แน่เด้อครับ อาจจะเป็นรายการไหม ว่าดังน้ำเพิ่นดอกนะครับว่าเอาดังดอก ให้พี่ให้น้องเบิ้ง ในพ่อหัวมวนไปน้ำกันซื้อกับพ่อของพี่น้อง เอา ว่างๆ ให้พี่น้องไปเฮ็ดกินเบิ้ง หาบรรยากาศเฮ็ดกินเบิ้งครับบรรยากาศทั้งที่ละ บรรยากาศดีๆมาเฮ็ดกินเบิ้งครับตำบักหุ่ง หมูกรอบ หมูกรอบก็เฮ็ดเอง จิ้มก็ตำเอง เอาบ่เว้าหลายพี่น้อง ช่วงนี้สแตกก่อน ได้ปะ
ครับ
มึงไปเรียนเกียกท่านหรือเกียกอีหยังมาแดกเต็มโตมคือเสีย ครับครับ อันนี้แซ่บๆไปเลย
บางแห่งบ่เคยกิน
ผักกาด ผักกาดหิน จบอีพี่นี่กูว่ากูไข่พอดี
เฮียน
เลี้ยงเจอ มัดเจ็บ ครับ โอ้น้ำจึงไม่หมดหรอก เอาบ่หลายสุดท้ายนี่พี่น้อง ฝากให้พี่ให้น้องกดติดตามเมื่อก่อนล่ะครับ จังไดก็ขอฝากให้ด้วยครับเด้อช่องเชิญสแตกพะนะ <laughs> อ่ะขอบคุณครับพี่น้องครับที่ขอมาเบิ้งครับมาเบิ้งพี่บ่าผ้าเพื่อนครับมาขอบคุณครับ